สวัสดีครับ อยู่กับร้านชานนท์การช่างภูเก็ตนะฮะ ผมตูน InnoSenTz วันนี้จะมาหลอยเรื่อง KR 150 SP นะฮะ เป็น SP เพราะว่าเป็นโปรอาร์ไหมฮะ โอ้ ไม่ใช่ Honda นี่ เจ้ ขอเริ่มคลิปด้วยการ สตาร์ทมือก่อนเลย แต่งเครื่องมาแล้วคันนี้กลัวลากล้อไม่รอด เฮ้ยพอ ที่เห็นเข็มไม่หักนะ รอบมันฟาดตั้งแต่เนี้ยปึ๊บ จนมาชนตรงนี้ฮะประมาณ 20,000 รอบ เข็มเลยหัก <laughs> เช่ มาดูคอนเทนต์หลัก ตอนนี้ก็จะเป็น สวิงอาร์ม ของ NSR Pro Arm นะฮะ หรือภาษาทางการเราเรียกว่า Single Sided Swing Arm เป็นสวิงอาร์มแขนเดียวนะฮะ รถคันนี้ปั้นมาประมาณ 2-3 ปีแล้ว ถ้าสภาพนี้ให้จัดสภาพหน้าร้านนะฮะ จะอยู่ประมาณ 80,000 ถึง 90,000 บาท แล้วแต่ของที่จะเลือกใส่ คันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าหลังของ NSR 150 SP ฮะ ซึ่งถอดมาจากคันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ก็กำลังปั้นนะฮะ นี่คือ Honda Dash 125 SP คันไหนใส่โปรอาร์มันเรียก SP ให้หมด นี่ รอเลย นี่ พามาชมด้านบนนะฮะ จะเป็นแผงคอของ NSR Pro Arm แฮนด์เป็นแฮนด์ของ KR ตัวแรก เอาไปคว้านนะฮะ เพราะแฮนด์ N Pro มันจะหมอบ มันจะไม่ยกอย่างนี้ ขับแล้วเมื่อย เลี้ยวแล้วชนด้วย พอเลี้ยวสุด นี่ มันจะชนนะ โช้คหน้าก็นี่ของ N Pro แนวนี้ ล้อหน้าก็ N Pro ขนาด 2 นิ้วนิดๆ 225 หรือ 215 เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืม เชปั๊มเบรกก็ Lazada Racing ถือว่าใช้ดีอยู่ ตัวนี้จริงๆก็เป็น KR ตัวไม่มีกล่องไฟนะฮะ เป็นกล่องใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นคอยใหญ่ คอยนะฮะ อย่าออกเสียงเป็นอย่างอื่นนะ คอยใหญ่ การแปลงก็ไม่ใช่เรื่องยากฮะ ตัว KR นี้มันจะปักโช้คตรงกลางอยู่แล้ว ไม่เหมือนกับ Serpico ที่จะปักโช้คเยื้องไปทางซ้ายนะ ตัวนี้สวิงอาร์มแค่จัด center ปาดบูชซ้ายขวา เสียบได้เลย ชุดกระเดื่อง ลืมไปชุดกระเดื่อง KR ใช้ไม่ได้นะ ต้องทำหูโช้คข้างบนใหม่ด้วย ต้องเชื่อมโครง เพราะว่าเดิมๆของ KR จะเป็นโช้คกระเดื่อง เรียกว่า Unitech ซึ่งเราไม่ใช้นะ โรงงานออกแบบมาไม่ดี เชื่อผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวดราม่า ดูสูตรล้อหลัง เอ้าใส่ยางผิดด้านนี่หว่าเฮ้ย เช่ ก็ราวๆนี้ฮะ ยกมาทั้งชุด ของ Npo เครื่องด้านนี้ก็จะเป็นเนี่ย ฝาแบบไม่มีเพจนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นของตัวไม่มีกล่อง อีกด้านของสวิงอาร์มประมาณนี้ ต้องลองบูทพักเท้าออกมา เพราะไม่งั้นมันจะขูดนะ ตรงนี้มันจะป่องกว่าอาร์มเดิม ดูสเปคเครื่อง 59 มิล ลีดวี คาบูเหลี่ยม สเต็ปแว้นๆ ที่จริงเสื้อเดิมๆก็ลากล้อรอดนะฮะ ถึงล้อมันจะใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย แทบไม่มีผลนะฮะ น้ำหนักล้อเวลามันวิ่งแล้ว อะไรก็หยุดไม่อยู่ ขออย่างเดียวอย่าให้เบรกขบเบรกค้าง ลูกปืนล็อก ล้อไม่ฝืดก็วิ่งได้ นี่กำลังปั้น งานหน้าร้านไม่ทันนะครับตอนนี้ Npo แดด เซอร์ SE นี่พร้อมมาแล้ว Npo โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูรถวิบากอีกคันหนึ่ง KS 80R โอเค วันนี้ฝากไว้แค่นี้ฮะ ขอบคุณครับ